เปรียบด้วยแม่น้ำอจิรวดีว่าเศรษฐะเปรียบเหมือนแม่น้ำอจิรวดีมีน้ำเต็มเสมอฝั่งนกกาดื่มกินได้ชายคนหนึ่งต้องการจะข้ามฝั่งสแสวงหาฝั่งไปถึงฝั่งประสงค์จะข้ามเขายืนอยู่ที่ฝั่งนี้ตะโกนเรียกฝั่งโน้นว่าฝั่งโน้นจงเลื่อนมาฝั่งนี้ ฝั่งโน้นจงเลื่อนมาฝั่งนี้พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าวาเสษฐะเธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไรเพราะเหตุที่ชายผู้นั้นร้องเรียกอ้อนบอนปรารถนาหรือสารเสริญฝั่งโน้นของแม่น้ำอจิราวด,ดีจะเลื่อนมายัางฝั่งนี้ได้ไหมเขาทูลตอบว่าไม่ได้ท่านพระโคดมพระผู้มีพระภาคตรัสว่า อย่างนั้นเหมือนกันวาเสษฐะดานที่พราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศละธรรมที่ทำให้เป็นพราหมณ์กลับไปถือเอาธรรมที่ไม่ทำให้เป็นพราหมณมาประพฤติกล่าวอย่างนี้ว่าพวกเราร้องเรียกพระอินทร้องเรียกพระจันทร์ร้องเรียกพระพิรุณร้องเรียกพระอิสานร,ร้องเรียกพระประชาบดีร้องเรียกพระพรมร้องเรียกพระมหิด วาเรษฐะการที่พรามผู้ได้ไตรเพศเหล่านั้นละธรรมที่ทำให้เป็นพรามกลับไปถือเอาธรรมที่ไม่ทำให้เป็นพรามมาประพฤติหลังจากตายแล้วจะถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพรหมเพราะการเรียกร้องการอ้อนวอนการปรารถนาหรือการสารเสริญนั้นไม่ใช่ฐานะที่จะเป็นไปได้พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าวาเสตทะ เปรียบเหมือนแม่น้ำอาเจรวดีมีน้ำเต็มเสมอฝั่งนกกาดื่มกินได้ชายคนหนึ่งต้องการข้ามไปฝั่งโน้นแต่กลับเอาเชือกเหนียวมัดแขนไพล่หลังแน่นหนาอยู่ฝั่งนี้ว่าเศรษฐะเธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไรชายคนนั้นจะข้ามแม่น้ำอาเจรวดีได้ไหมเขาทูลตอบว่าไม่ได้ท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสว่าอย่างนั้นเหมือนการวาเสถะกามคุณห้าต่อไปนี้ในวินัยของพระอริยะเรียกว่าคือคาบ้างเครื่องจองจำบ้างกามคุณห้าอะไรบ้างคือรูปที่พึงรู้แจ้งด้วยตาอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่พอใจชวนให้รักชักให้ใคร่พาใจให้กำหนัดเสียงที่พึงรู้แจ้งด้วยหู อันน่าปรารถนารักใคร่พอใจชวนให้รักชักให้ใคร่พาใจให้กำหนัดกลิ่นที่พึงรู้แจ้งด้วยจมกูกอันน่าปรารถนาน่าใคร่พอใจชวนให้รักชักให้ใคร rench, ่พาใจให้กำหนัดรสที่พึงรู้แจ้งด้วยลิ้นอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่พอใจชวนให้รักชักให้ใคร่ พาใจให้กำหนัดผดทัพพาที่พึงรู้แจ้งด้วยกายอันน่าปรารถนารักใคร่พอใจชวนให้รักชักให้ใคร่พาใจให้กำหนัดว่าเศรษฐาพราหมู้ได้ตรัยเพศผู้กำหนัดสยบหมกมุ่นมองไม่เห็นโทษไม่มีปัญญาที่จะสลัดออกบริโภคกรรมคุณห้าอย่างนี้อยู่การที่พราหมู้ได้ตรัยเพศละธรรม ที่ทำให้เป็นพรามกลับไปถือเอาธรรมที่ไม่ทำให้เป็นพรามมาประพฤติกำนัดสยบหมกมุ่นมองไม่เห็นโทษไม่มีปัญญาที่จะสลัดออกบริโภคกามคุณห้าอยู่ติดตรวนคือกรมหลังจากตายแล้วจะถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพรรมนั้นไม่ใช่ฐานะที่จะเป็นไปได้พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า วาเสษฐะเปรียบเหมือนแม่น้ำอจิรวดีมีน้ำเต็มเสมอฝั่งนกกาดื่มกินได้ชายคนหนึ่งต้องการข้ามไปฝั่งโน้นแต่กลับนอนคุ้งโปรงอยู่ฝั่งนี้วาเสตฐะเธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไรชายคนนั้นข้ามแม่น้ำอาจิรวดีได้ไหมเขาทูลตอบว่าไม่ได้ท่านพระโคโดม พระผู้มีพระภาคตรัสว่าอย่างนั้นเหมือนกันวาเสตทะนิวรณ์ห้าต่อไปนี้ในวินัยของพระอริยะเรียกว่าเครื่องหน่วงเหนียวบ้างเครื่องกลางกั้นบ้างเครื่องรัดรึงบ้างเครื่องตรึงตราบ้างนิวรณ์ห้าอะไรบ้างคือการฉันทะพยาบาทเทนมิทธะอุทจักกุกุจจะและวิกิกิจฉาวาเสตทะ นิวรห้าเหล่านี้ในวินัยของพระอริยะเรียกว่าเครื่องนวงเหนียวบ้างเครื่องกลางกั้นบ้างเครื่องรัดรึงบ้างเครื่องตราตรึงบ้างว่าเศรษฐะพรามผู้ได้ไตรเพศถูกนิวรห้าเหล่านี้แลน่วงเหนี่ยวกลางกั้นรัดรึงรึงเอาไว้แล้วการที่พรามผู้ได้ไตรเพศละธรรมที่ทำให้เป็นพรามณ กลับไปถือเอาธรรมที่ไม่ทําให้เป็นพรามมาประพฤติถูกนิวรณ์ห้าหน่วงเหนียวกางกั้นรัดรึงตรึงเอาไว้หลังจากตายแล้วจะถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพรมนั้นไม่ใช่ฐาน,นะที่จะเป็นไปได้เรื่องที่ตรัสเทียบเคียงระหว่างพรหมกับพราหมณ พระผู้มีพระภาคถามว่าว่าเศรษฐาเธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไรเธอเคยได้ยินพราหมณ์ผู้แก่เท่าผู้เป็นอาจารย์และปาจารย์กล่าวว่าอย่างไรพรมมีเครื่องเกาะเกี่ยวหรือไม่มีเครื่องเกาะเกี่ยวเข้าทูลตอบว่าไม่มีเครื่องเกาะเกี่ยวท่านพระโคโดมพระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าพรมคิดจองเวรหรือไม่คิดจองเวร เขาทูลตอบว่าไม่คิดจองเวรท่านพระโคดมพระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าพรหมคิดเบียดเบียนหรือไม่คิดเบียดเบียนเขาทูลตอบว่าไม่คิดเบียดเบียนท่านพระโคดมพระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าพรหมมีจิตเศร้าหมองหรือไม่มีจิตเศร้าหมองเขาทูลตอบว่ามีจิตไม่เศร้าหมองท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าพรหมบ,บังคับจิตให้อยู่ในอำนาจได้หรือบังคับจิตให้อยู่ในอำนาจไม่ได้เขาทูลตอบว่าบังคับจิตให้อยู่ในอำนาจได้ท่านพระโคโดมพระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าวาเสธเถะเธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไรพราหมณผู้ได้ตรายเพศมีเครื่องเกาะเกี่ยวหรือไม่มีเครื่องเกาะเกี่ยวเขาทูลตอบว่า มีเครื่องเกาะเกี่ยวท่านพระโ,โคดมพระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าพราหมณ์คิดจองเวรหรือไม่คิดจองเวรเขาทูลตอบว่าคิดจองเวรท่านพระโคดมพระผ <mod> ู้มีพระภาคตรัสถามว่าพราหมณ์คิดเบียดเบียนหรือไม่คิดเบียดเบียนเขาทูลตอบว่าคิดเบียดเบียนท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าพระมีจิตเศร้าหมองหรือมีจิตไม่เศร้าหมองเขาทูลตอบว่ามีจิตเศร้าหมองท่านพระโคดมพระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าพรหมบังคับจิตให้อยู่ในอำนาจได้หรือบังคับจิตให้อยู่ในอำนาจไม่ได้เขาทูลตอบว่าบังคับจิตให้อยู่ในอำนาจไม่ได้ท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสว่าวาเสตะที่กล่าวมานี้สรุปได้ว่าพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศยังมีเครื่องเกาะเกี่ยวแต่พรมไม่มีเครื่องเกาะเกี่ยวดังนั้นจะเปรียบเทียบพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศที่ยังมีเครื่องเกาะเกี่ยวกับพรมไม่มีเครื่องเกาะเกี่ยวได้รหรือเขาทูลตอบว่าเปรียบเทียบกันไม่ได้ท่านพระโคโดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าถูกละวาเสตทะการที่พรามผู้ได้ไตรเพศเหล่านั้นซึ่งยังมีเครื่องเกาะเกี่ยวหลังจากตายแล้วจะถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพรมผู้ไม่มีเครื่องเกาะเกี่ยวนั้นมิใช่ฐานะที่จะเป็นไปได้วาเสตทะพรามผู้ได้ไตรเพศยังคิดจองเวนแต่พรมไม่คิดจองเวนดังนั้น จะเปรียบเทียบพราหมุผู้ได้ไตรเพศที่ยังคิดจองเวนกับพรหมผู้ไม่คิดจองเวนได้ละหรือเขาทูลตอบว่าเปรียบเทียบกันไม่ได้ท่านพระโคดมพระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าพราหม์ผู้ได้ไตรเพศยังคิดเบียดเบียนแต่พรหมไม่คิดเบียดเบียนดังนั้นจะเปรียบเทียบพราหม์ผู้ได้ไตรเพศที่ยังคิดเบียดเบียนกับพรหมผู้ไม่คิดเบียดเบียนได้ละหรือ เขาทูลตอบว่าเปรียบเทียบกันไม่ได้ท่านพระโคโดมพระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศยังมีจิตเศร้าหมองแต่พรหมมีจิตไม่เศร้าหมองดังนั้นจะเปรียบเทียบพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศท,ที่ยังมีจิตเศร้าหมองกับพรหมผู้มีจิตเศร้าหมองได้ะลหรือเขาทูลตอบว่าเปรียบเทียบกันไม่ได้ท่านพระโคโดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศยังบังคับจิตให้อยู่ในอำนาจไม่ได้แต่พรหมบังค right ับจิตให้อย <time S 2> <factual S 1> ู่ในอำนาจได้ดังนั้นจะเปรียบเทียบพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศที่บังคับจิตให้อยู่ในอำนาจไม่ได้กับพรหมผู้บังคับจิตให้อยู่ในอำนาจได้ระหรือเขาทูลตอบว่าเปรียบเทียบกันไม่ได้ท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสว่าถูกละวาเสษถะการที่พรามผู้ได้ไตรเพศที่ยังบังคับจิตให้อยู่ในอำนาจไม่ได้หลังจากตายแล้วจะถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพรหมผู้บังคับจิตให้อยู่ในอำนาจได้นั้นไม่ใช่ฐานะที่เป็นไปได้วาเสตถะพรามผู้ได้ไตรเพศเหล่านั้นจมลงแล้วก็ยังจมอยู่ต่อไป ในโลกนี้เมื่อจมแล้วก็ถึงความย่อยยับแต่ก็ยังเข้าใจว่าตนข้ามไปได้ง่ายดังนั้นเราจึงเรียกไตรเพศพรามผู้ได้ไตรเพศว่าป่าใหญ่คือไตรเพศบ้างดงกันดานคือไตรเพศบ้างความพินาศคือไตรเพศบ้างเมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้ว่าเสจฐามนบกราบทูลว่า ท่านพระโคโดมข้าพระองค์ได้ฟังมาว่าพระสมณโคโดมทรงทราบทางไปเพื่อความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมพระผู้มีพระภาคตรัสย้อนถามว่าวาเสษฐะเธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไรหมู่บ้านมนาสากะตะอยู่ใกล้แค่นี้ไม่ไกลไปจากนี้ใช่ไหม เขาทูลตอบว่าเป็นเช่นนั้นท่านพระโคโดมพระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าว่าเสรษฐะเธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไรคนที่เติบโตมาในหมู่บ้านมณสา,ากะตะนี้เมื่อถูกถามถึงทางไปหมู่บ้านมณสา,ากะตะที่เขาเพิ่งจะออกมามีหรือที่เขาจะชักช้าหรือรีรออยู่ เขาทูลตอบว่าไม่ชักช้าหรือรีรอเลยท่านพระโคโดมเพราะเขาเติบโตมาในหมู่บ้านมนสา,ากะตะจึงรู้หนทางในหมู่บ้านได้เป็นอย่างดีพระผู้มีพระภาคตรัสว่าว่าเศรษฐะผู้ที่เติบโตมาในหมู่บ้านมนาสากะตะถูกถามถึงทางไปหมู่บ้านนั้นก็ยังอาจจะชักช้าหรือรีรออยู่บ้าง แต่ตถาคตถูกถามถึงพรหมโลกหรือข้อปฏิบัติที่พึงพาไปพรหมโลกจะไม่ชักช้าหรือรีรอเลยเพราะเรารู้จักพรหมโลกและข้อปฏิบัติที่พาไปพรหมโลกอีกทั้งรู้ว่าพรมปฏิบัติอย่างไรจึงได้เข้าถึงพรหมโลกเมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้ว่าเศรษฐามานบกราบทูลว่า ท่านพระโคโดมข้าพระองค์ได้ฟังมาว่าพระสมณโคโดมทรงแสดงทางไปเพื่อความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมข้าพระองค์ขอวารโกาสขอท่านพระโคดมโปรดแสดงทางไปเพื่อความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมโปรดอนุเคราะห์ชุมชนพราหมณ์ด้วยเถิดพระผู้มีพระภาคตรัสว่าว่าเสษฐะ ถ้าอย่างนั้นเธอจงฟังจงตั้งใจให้ดีเราจะกล่าวเขาทูลรับสนองพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคแล้วทรงแสดงทางไปพรหมโลกพระผู้มีพระภาคตรัสว่าวาเสตทะตถาคตอุบัติขึ้นมาในโลกนี้ เป็นพระอาหารหันตรัสรู้ด้วยตนเองโดยชอบภิกษุชื่อว่าสมบูรณ์ด้วยศีลเป็นอย่างนี้แลเมื่อภิกษุนั้นพิจารณาเห็นนิวรณ์ห้าที่ตนละได้แล้วย่อมเกิดความเบิกบานใจเมื่อเบิกบานใจก็ย่อมเกิดปิติเมื่อใจมีปิติกายย่อมสงบเธอมีกายสงบย่อมได้รับความสุขเมื่อมีความสุขจิตย่อมตั้งมั่น ภิกษุนั้นมีเมตตาจิตแผ่ไปตลอดทิศที่หนึ่งทิศที่สองทิศที่สามทิศที่สทิศเบื้องบนทิศเบื้องล่างทิศเฉียงแผ่ไปตลอดโลกทั่วทุกหมู่ล่าวในทุกสถานที่ด้วยเมตตาจิตอันไพ่รณ์เป็นมหกคตะไม่มีขอบเขตไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่ วาเสษฐะกรรมที่ทำพอประมาณในเมตตาเจโตวิมุตติที่บุคคลอบรมแล้วอย่างนี้จะไม่เหลืออยู่ในรูปราวจรและอรูปราวจรเปรียบเหมือนคนเป่าสังผู้แข็งแรงพึงให้ผู้อื่นได้ยินตลอดทั้งสศทิศได้โดยไม่ยากวาเสตฐะนี้แลเป็นทางไปเพื่อความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพรมยังมีอีกวาเสตทะ ภิกษุมีกรุณาจิตมีมุทิตาจิตมีอุเบกขาจิตแผ่ไปตลอดทิศท,ที่หนึ่งทิศท,ที่สองทิศท,ที่สาทิศท,ที่สี่ทิศเบื้องบนทิศเบื้องล่างทิศเฉียงแผ่ไปตลอดทั่วโลกทั่วทุกหมโู่หลาวในทุกสถานด้วยอุเบกขาจิตอันไพบู์เป็นมหักคตะไม่มีขอบเขตไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่ ว่าเศรษฐะกรรมที่ทำพอประมาณในอุเบกขาเจโตวิมุตติที่บุคคลอบรมแล้วอย่างนี้จะไม่เหลืออยู่ในรูปราวจรและอรูปราวจรเปรียบเหมือนคนเป่าสังผู้แข็งแรงพึงให้ผู้อื่นได้ยินตลอดเศรษิตได้โดยไม่ยากว่าเศรษฐะนี่แลเป็นทางไปเพื่อความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพรหมพระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า ว่าเศรษฐะเธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไรภิกษุผู้ปกติอยู่อย่างนี้จะมีเครื่องเกาะเกี่ยวหรือไม่มีเครื่องเกาะเกี่ยว<นอะ>เขาทูลตอบว่าไม่มีเครื่องเกาะเกี่ยวท่านพระโคโดมพระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าคิดจองเวรหรือไม่คิดจองเวรเขาทูลตอบว่าไม่คิดจองเวรท่านพระโคดมพระผู้ม<นอะ>ีพร<นอ>ะภาคตรัสถามว่า คิดเบียดเบียนหรือไม่คิดเบียดเบียนเขาทูลตอบว่าไม่คิดเบียดเบียนท่านพระโคดมพระผู้มีพระภาคตรัสถามว่ามีจิตเศร้าหมองหรือมีจิตไม่เศร้าหมองเขาทูลตอบว่ามีจิตไม่เศร้าหมองท่านพระโคดมพระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าบังคับจิตให้อยู่ในอำนาจได้หรือบังคับจิตให้อยู่ในอำนาจไม่ได้ เขาทูลตอบว่าบังคับจิตให้อยู่ในอำนาจได้ท่านพระโคดมพระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าวาเสธะที่กล่าวมานี้สรุปได้ว่าภิกษุไม่มีเครื่องเกาะเกี่ยวพรหมก็ไม่มีเครื่องเกาะเกี่ยวดังนั้นจะเปรียบเทียบภิกษุผู้ไม่มีเครื่องเกาะเกี่ยวกับพรหมผู้ไม่มีเครื่องเกาะเกี่ยวได้ไหมเขาทูลตอบว่า เปรียบเทียบกันได้ท่านพระโคดมพระผู้มีพระภาคตรัสว่าถูกละวาเสตทะการที่ภิกษุนั้นผู้ไม่มีเครื่องเกาะเกี่ยวหลังจากตายแล้วจะถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพรหมผู้ไม่มีเครื่องเกาะเกี่ยวนั่นเป็นฐานะที่เป็นไปได้พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าวาเสตทะภิกษุไม่คิดจองเวร พรหมก็ไม่คิดจองเวรดังนั้นจะเปรียบเทียบภิกษุผู้ไม่คิดจองเวรกับพรหมผู้ไม่คิดจองเวรได้ไหมเขาทูลตอบว่าเปรียบเทียบกันได้ท่านพระโคดมพระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าภิกษุไม่คิดเบียดเบียนพรหมไม่คิดเบียดเบียนดังนั้นจะเปรียบเทียบภิกษุผู้ไม่คิดเบียดเบียนกับพรหมผู้ไม่คิดเบียดเบียนได้ไหม เขาทูลตอบว่าเปรียบเทียบกันได้ท่านพระโคดมพระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าภิกษุมีจิตไม่เศร้าหมองพรหมมีจิตไม่เศร้าหมองดังนั้นจะเปรียบเทียบภิกษุผู้มีจิตไม่เศร้าหมองกับพรหมผู้มีจิตไม่เศร้าหมองได้ไหมเขาทูลตอบว่าเปรียบเทียบกันได้ท่านพระโคดมพระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า ภิกษุบังคับจิตให้อยู่ในอำนาจได้พรหมก็บังคับจิตให้อยู่ในอำนาจได้ดังนั้นจะเปรียบเทียบภิกษุผู้บังคับจิตให้อยู่ในอำนาจได้กับพรหมผู้บังคับจิตให้อยู่ในอำนาจได้ได้ไหมเขาทูลตอบว่าเปรียบเทียบกันได้ท่านพระโคดมพระผู้มีพระภาคตรัสว่าถูกละวาเศรษฐะการที่ภิกษุนั้นผู้บังคับจิตให้อยู่ในอำนาจได้ หลังจากตายแล้วจะถึงความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพรหมผู้บังคับจิตให้อยู่ในอำนาจได้นั้นเป็นฐานะที่เป็นไปได้มานพทั้งสองประกาศตนเป็นอุบาสกเมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้ว่าเศรษฐมานพกับพารัทววชามานพได้กราบทูลว่าข้าแต่ท่านพระโคโดมภาสิธิ์ของท่านพระโคโดมชัดเจนไพเราะยิ่งนัก ข้าแต่ท่านพระโคโดมภาษสิทิ์ของท่านพระโคโดมชัดเจนไพเราะยิ่งนักท่านพระโคโดมทรงประกาศธรรมแจ่มแจ้งโดยประการต่างๆเปรียบเหมือนบุคคลงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่ผู้หลงทางหรือตามประทีปในที่มืดโดยตั้งใจว่าคนมีตาดีจะเห็นรูปได้ข้าพระองค์ทั้งสองนี้ ขอถึงท่านพระโคโดมพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสารณะขอท่านพระโคโดมจงทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกพูดถึงสารณะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนตลอดชีวิตเตวิชสูตรที่13จบศีลขันธวัคจบรวมพระสูตรที่มีในวักนี้คือ 1. พรหมชาลสูตร 2. สามัญญผลสูตร 3. อัมพัตธสูตร 4. โสนะทันทะสูตร 5. กุตตะทันตสูตร 6. มหาลีสูตร 7. ชาลยสูตร 8. มหาสีหนาสูตร 9. โปตถปาทสูตร 10. สุภสูตร 11. เกวัตตสูตร 12โลหิตชสูตร 13. เตวิชสูตรศีลขันธวัคจบบร,ริบูรณ์